สวัสดีทุกคนฉันสอนวิธีซื้ออุปกรณ์ คลิกของฉัน ก่อนอื่นเราต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าบัญชีมีเงินเพียงพอที่จะซื้ออุปกรณ์ คลิกอุปกรณ์ เหล่านี้เป็นรุ่นของอุปกรณ์ นี่คือค่าอุปกรณ์ นี่คือกำไรทั้งหมด นี่คือเวลา นี่คือกำไรรายวัน คลิกบนอุปกรณ์ที่คุณต้องการซื้อ นี่คือการแนะนำอุปกรณ์ คลิกเพื่อยืนยัน การซื้อเสร็จสมบูรณ์ขอบคุณที่รับชม สวัสดีทุกคนฉันสอนวิธีแชร์เพื่อน คลิกเพื่อแชร์ นี่คือรางวัลสำหรับเชิญลงทะเบียน เชิญผู้ใช้ใหม่สามคนซื้ออุปกรณ์สองร้อยบาทจะรับรางวัลหกสิบบาท เชิญผู้ใช้ใหม่เจ็ดคนซื้ออุปกรณ์สองร้อยบาทจะรับรางวัลหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เชิญผู้ใช้ใหม่สิบสองคนซื้ออุปกรณ์ห้าร้อยบาทจะรับรางวัล หนึ่งพัน บาท เชิญผู้ใช้ใหม่สามสิบห้าคนซื้ออุปกรณ์ห้าร้อยบาทจะรับรางวัล สองพัน บาท เชิญผู้ใช้ใหม่หนึ่งร้อยคนซื้ออุปกรณ์ห้าร้อยบาทจะรับรางวัล ห้าพัน บาท นี่คือกฎการเชิญ เมื่อคุณแนะนำสมาชิกในทีมให้เดิมพันคุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นสามประเภท ประเภทหนึ่ง คุณแนะนำเพื่อนให้ซื้อแพ็กเกจบริการทางการเงินของ Gamesa คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่น สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดซื้อทั้งหมด ประเภทสอง เมื่อ A แนะนำให้ B ซื้อแพ็กเกจบริการทางการเงินของ Gamesa คุณจะได้รับค่าตอบแทน สองเปอร์เซ็นต์ ของยอดซื้อทั้งหมด ประเภทสาม เมื่อ B แนะนำให้ C ซื้อแพ็กเกจบริการทางการเงินของ Gamesa คุณจะได้รับค่าตอบแทน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดซื้อทั้งหมด ตัวอย่างเช่นหากสมาชิกระดับหนึ่งของคุณซื้ออุปกรณ์ในราคา หนึ่งหมื่น บาท สมาชิกระดับสองจะซื้ออุปกรณ์ด้วยและสมาชิกระดับสามจะซื้ออุปกรณ์ด้วย คุณจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น คูณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อย บาท ยิ่งเชิญสมาชิกมากยิ่งได้ค่าคอมมิชชั่นมากขึ้น วี ไอ พี หนึ่ง เชิญสามคนออฟไลน์แต่ละคนจะเติมเงิน สองร้อย บาทและคุณจะได้รับรางวัลเงินสด หกสิบ บาท วี ไอ พี สอง เชิญเจ็ดคนออฟไลน์แต่ละคนจะเติมเงิน สองร้อย บาทและคุณจะได้รับรางวัลเงินสด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท วี ไอ พี สาม เชิญสิบสองคนออฟไลน์แต่ละคนจะเติมเงิน ห้าร้อย บาทและคุณจะได้รับรางวัลเงินสด หกร้อย บาทและเงินเดือน หนึ่งพัน บาท วี ไอ พี สี่ เชิญ สามสิบห้า คนออฟไลน์เติมเงิน ห้าร้อย บาทและคุณจะได้รางวัลเงินสด สองพัน บาทเงินเดือน สามพัน บาท วี ไอ พี ห้า เชิญ หนึ่งร้อย คนออฟไลน์เติมเงิน ห้าร้อย บาทและคุณจะรับโบนัส ห้าพัน บาทและเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาท เมื่อสมาชิกขึ้นระดับ วี ไอ พี สาม สามารถเริ่มรับเสื้อผ้าและของขวัญสุดพิเศษสำหรับสมาชิก Siemens Gamesa ได้ฟรี หลังจากเป็นสมาชิก วี ไอ พี สาม แล้วคุณสามารถเปิดสตูดิโอบริการ Gamesa ในพื้นที่และสมัครขอรับการสนับสนุนทางการเงินและทางเทคนิคจาก Siemens Gamesa คลิกที่นี่เพื่อแชร์รหัสคำเชิญและลิงก์คำเชิญ รีบแชร์ให้คนอื่นเข้าร่วม Siemens Gamesa ขอบคุณที่รับชม